บายดีหรือเปล่ามาแล้วจ้านะคะ สัปดาห์นี้ค่ะพี่แจ็คกะรีนนะคะ มีนัดคุยกับคนสวย เป็นดาราสาวสวยมากความสามารถคุณน้ำฝน กุลณัฐนะคะ คนนี้สวยจริงไม่จกตานะคะ ห่างหายไปนานนานตั้ง สาม ปี เป็นยังไงบ้างไปคุยให้คิดถึงกันหน่อยนะจ๊ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง
สวัสดีค่ะ วันนี้บันเทิงไทยรัฐกับช่วงสบายดีหรือเปล่า เราอยู่กับสาวคนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ต้องบอกว่าเป็นดาวค้างฟ้าจริงๆนะคะสำหรับคุณน้ำฝน
สวัสดีค่ะ
กุลณัฐนั่นเองนะคะ
ค้างไม่ยอมลง
โอ้โห กี่ปีก็ยังสวยเหมือนเดิมเลย
ขอบคุณมาก
ค่ะ ซึ่งเราก็ต้องถามไถ่ถึงแบบว่ายุคเข้าวงการเลย ถ้าถ้านับไปเวลาไล่เรียงถึงถึงทุกวันนี้กี่ปีแล้วคะเข้าวงการ
เข้าวงการตั้งแต่อายุ สิบเก้า
สิบเก้า
ปีนี้จะ สี่สิบสามไปบวกลบกันเอาเอง
โห อายุใสๆแบ๊วๆเลยยุคนั้น
ค่ะ
เล่นหนังด้วย
เล่นเอาจริงๆแล้วเนี่ยเข้าวงการครั้งแรกเนี่ยเล่นหนังก่อน
เล่นละครเล่นหนัง
ตายแล้วไม่มีใครสัมภาษณ์ฉันเรื่องนี้มันนานมาก
ทำไมอ่ะ
ว่าเข้าวงการได้ยังไง ก็ครั้งแรกเลยที่เข้าวงการคือเล่นหนังก่อน ออกโฆษณาก่อน
โฆษณา
โฆษณาประมาณสักสองสามสามสี่ตัว
ค่ะ
ก็ไปประกวด Miss Motor Show
มิสมอเตอร์โชว์ยุคนั้น
ใช่ เป็น Miss Motor Show ปีแรกนะคะ หนึ่งเก้าเก้าห้า
หนึ่งเก้าเก้า
แล้วหลังจากนั้นก็ได้มาเล่นหนัง
เล่นหนัง
ของ Five Star
ไฟสตาร์
ก็แล้วก็ Five Star แล้วก็ อาร์ เอส อยู่ประมาณสักจำไม่ได้เป๊ะๆแต่ประมาณ สี่ห้า เรื่องอะค่ะ
อ่ะซึ่งย้อนกลับไปในช่วงที่ทำงานช่วงพีคๆเนาะ
ค่ะ
ยุคนั้นต้องเรียกว่าเป็นคู่จิ้นไหมคะคุณสเตฟานคู่จิ้นคู่จริง
เพราะว่าจริงๆแล้วกับฟานไม่เคยร่วมงานกัน มันเลยไม่เกิดคู่จิ้นขึ้นมา
เออ
เอาเป็นว่ากับฟานเนี่ยอยู่ดีๆก็ไปเจอกันที่งานปาร์ตี้กันตนางานหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็คบกันแล้วก็เป็นแฟนกัน ก็กระตุ้มขึ้นมาไม่ได้ไม่มีเวลาได้จิ้นไปจิ้นกันเอง
แต่คือเป็นคู่เอาพูดตรงๆเป็นคู่รักที่ดังมากตอนนั้น
น่าจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นฟานเขาดังมากเขาเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งเลยอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
มันก็เลยทำให้คู่เราถูกคนจับตามอง
พูดถึงบทบาทตอนนี้ค่ะบทบาทของคุณน้ำฝน กุลณัฐทำอะไรบ้างคะ
ตอนนี้นะคะก็แน่ๆเลยหลักๆเลยเป็นคุณแม่
คุณแม่
เป็นคุณแม่ลูกอายุหนึ่งขวบแปดเดือนนะคะ น้องทาเรีย แล้วก็อีกอันนึงก็คือทำนิตยสารสุขภาพดีเหมือนเดิม
ยังทำอยู่กี่ปีนะ
ก็ยังทำอยู่ น่าจะสิบกว่าปีแล้วล่ะ แทบไม่ได้นึกเลยอ่ะ
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้ว แล้วก็อีกอันนึงคือเป็นผู้จัดละคร
เป็นผู้จัดเลย
เป็นผู้จัดละคร
แล้วงานแสดงไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวสิเอา <laughs> อย่ามาตัดช่องน้อยทุบหม้อข้าวฉันแบบนี้
เออเออ ค่ะ
เอายังเอาอยู่นะคะ แต่ว่าขอเลี้ยงน้องก่อน แล้วก็ตอนนี้มีแผนที่จะท้อง
เฮ้ย
แต่ยังไม่ท้องไง เพราะอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้ว ก็ก็เลยจะเป็นคุณแม่ลูกสอง ก็อยากจะให้โอกาสตัวเองอีกสักห้าหกเดือนดู
ค่ะ
ว่าจะสามารถท้องได้ไหม ถ้าท้องไม่ได้ก็ปิดอู่ละ
มีเคล็ดลับสอนน้องไงบ้างคะเข้าวงการทำไงอยู่ได้นะยาวนานขนาดนี้
สอนรุ่นน้องใช่ไหมก็ที่แน่ๆเลยคือเราก็ต้องรักษาคุณภาพของเรา
ใช่
มันจะต้องไม่ต่ำลงแต่มันดีขึ้นได้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราก็ต้องซื่อสัตย์ใน หน้าที่การงานของเรา คือเราต้องรักมันด้วย ถ้าสมมุติว่าคุณจะอยู่ในวงการนี้ได้ จงสำนึกเอาไว้เลย ใช้คำว่าสำนึกนิดนึงนะคะ มันจะฟังดูแรงว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ยังมีคนมาขอคุณถ่ายรูป เมื่อไหร่ที่ยังมีคนมาขอลายเซ็นคุณ นั่นแสดงว่าคุณประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะฉะนั้นอย่าไปรำคาญ
นี้สบายดีหรือเปล่าต้องขอบคุณคุณน้ำฝนมากแต่ว่าไทยรัฐของเราก็ไม่ได้มาใช้งานคุณฟรีๆนะคะดิฉันมีกระเป๋าลาก เผื่อคุณจะใส่ไปเลี้ยงลูกนมเนม
ทำไมไม่มีเขียนเอาไว้ว่าสบายดีหรือเปล่า
อนาคตไงอันนี้เป็นไทยรัฐก่อนนะคะไหลมาตรึงเนี่ยมอบหนึ่งสองสามแตรน
เดี๋ยวนี้เราแจกกันเป็นกระเป๋า
ใช่วันนี้ต้องขอบคุณคุณน้ำฝนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคุณจะอยู่ในวงการนี้ได้ จงสำนึกเอาไว้เลย เมื่อไหร่ที่ยังมีคนมาขอคุณถ่ายรูป เมื่อไหร่ที่ยังมีคนมาขอลายเซ็นคุณ นั่นแสดงว่าคุณประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะฉะนั้นอย่าไปรำคาญ
สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดู
และนั่นก็เป็นข้อคิดดีๆนะคะ จากพี่น้ำฝนนั่นเองนะคะ